สวัสดีค่ะร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาตำบลหนองหญ้าไซนะคะมื้อนี้นะคะก็มีโรตารี่นะคะของค่ายฟาร์มาเทคนะคะ เข้ามาเพิ่มนะคะ สินค้าเข้ามาเพิ่มนะคะ มีขนาดนะคะเมตรเก้าสิบหกนะคะ แล้วก็ขนาด สองจุดศูนย์หก เมตรนะคะ ลูกค้านะของค่ายฟาร์มาเทคนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้โรตารี่ไว้ไปใช้งานนะคะ ก็มาติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีได้นะคะ ทางร้านจำหน่ายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะจำหน่ายเฉพาะเงินสดนะคะ โรตารี่ฟาร์มาเทคนะคะ ลูกค้ารับประกันหนึ่งปีนะคะ รับประกันหนึ่งปีนะคะ ตั้งแต่ลูกค้า ซื้อจากทางร้านไปใช้งานนะคะอ่า วันนี้นะคะเพิ่มของนะคะขนาดสองเมตรยี่สิบเจ็ดด้วยนะคะ ทั้งหมดสามตัวนะคะ มีเมตรเก้าสิบหกนะคะ สองจุดศูนย์หก เมตรนะคะ สองจุดนะคะสองเจ็ดเมตรนะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ สามตัวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้โรตารี่ฟาร์มาเทคตัวไหนชิ้นไหนนะคะ มีตั้งแต่ขนาด แปดสิบ เซนไปจนถึงนะคะสองเมตรยี่สิบนะคะ ลูกค้าก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะโรตารี่สองเมตรยี่สิบเจ็ดนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดเมตรเก้าสิบหกนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์หก เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ทางร้านนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด จำหน่ายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ